สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองนะคะ จะมากินสเวนเซ่นที่คลิปน้องใบตองพาทัวร์โลตัสกับ ใต้ดินโลตัสนะคะว่ามันเป็นยังไงต่อจากคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ น้องใบตองจะมากินกันนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะ พอเราเข้ามาปุ๊บเขาก็มีเอาเมนู
เราพอเข้ามา
มาให้เรา
เมนูเราจะดูเมนูนะคะว่า
แล้วก็มี
แล้วก็จะมีเหยือกหนึ่งแก้วแล้ว
เหยือกหนึ่งใบ
เหยือกหนึ่งใบแล้วก็มีแก้วให้สองแก้ว
แล้วก็เรามาสองคนใช่เพราะเรามาสองคนใช่ไหมคะแก้วสวยมากเลยเนาะเป็นรูปหัวใจใช่ไหมคะ
ใช่น้องใบตอง ใช่
โอเค
I love นะ
แล้วเราก็มาดูเมนูกันค่ะ
เมนูอันนี้ก็มีนี่ อันนี้มีบ้างเนี่ย
นี่นะคะ มีค่ะต้องดูก่อนเลยลูก
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
นี่นะคะก็เมนูนะคะ ก็นี่เลยราคาก็อยู่นี้นะ
หนูดูก่อน อู้อันนี้ก็น่ากินนะ เป็นแบบเป็น
นี่ก็เป็นมะพร้าว ชื่อเมนูมะพร้าวไม่ซ่อนเครื่องนะคะ ก็เครื่องเยอะมาก ทุเรียนไม่ซ่อนเครื่องนะ
เฮ้ยดูดิ อันนี้น่ากิน
หรอหนูกินอันไหนคะ
อันนี้น่ากิน
นี่นะคะ
ซื้ออันนี้ก็ได้ซื้ออันนี้ก็ได้ แล้วก็
ไหนคะ
ได้
อันนี้นะคะก็เป็น ซูวี่ช็อกโกแลตไอช็อกกี้แฟนซีนะคะ
เป็นของประเทศอะไรอ่ะนี่มันมีธงให้ด้วย
อันนี้ไม่มีนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ก็เป็นเกี่ยวกับกล้วยเนาะ
อันนี้ไม่น้องไม่เอา
น้องตองจะไม่ค่อยชอบกินอะไรแบบนี้น้องตองกินแต่ช็อกโกแลตนะคะทุกคน แล้วมีเป็นจาน อันนี้ก็เป็นแบบว่า มันชื่อบิงซูเค้กช็อกโกแลตตอง
ฮะเป็นคู
บิงซู
เค้กช็อกโกแลต
เนี่ยบิงซูใช่
มันเป็นเค้กเหรอ
ใช่มันเป็นเค้กแล้วมีไอติมอยู่ข้างๆด้วยเอามา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องต้องขอดูอันนี้ก่อนแป๊บนึง
ทำไมลูก
มันมีจะให้หนูซื้ออะไรนะ สรุปนะคะน้องใบตองก็จะเอาอันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็เป็นเชอร์รี่ข้างบนแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า
เราสั่งไปแล้วนะ
ของจริงนะคะกับในรูปเนี่ยจะออกมาเหมือนกันไหมนะคะ
ค่ะ
นี่คือชื่อ Sticky Chewy Choc Fantasy นะคะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวรอนะคะ
รอเขาทำ
รอกินน้ำรอไหมคะ
น้ำเย็นเลยนะ
แล้วก็บรรยากาศในเซเว่นเซ่นนะคะทุกคนก็ สวยงาม
แบบชอบใจดีมากเลยทุกคน
นี่คือเปิดมาเจอช้านะคะทุกคนเราสั่งไปแล้วมีบรรยากาศข้างใน
เฮ้ย เสร็จแล้ว
เป็นเส้น จ้ามาแล้วมา โอ้ ไม่ใช่ของเรา นี่นะคะตอนนี้เรายังรออยู่ใช่ไหมคะยังไม่เสร็จเนาะหิวเหรอคะ หิวไหมคะ บรรยากาศเป็นไงคะน้องใบตองในร้านสเวนเซ่น มีเก้าอี้เด็กด้วยเนาะ บรรยากาศเป็นไงคะ กว้างขวาง
สวย
ค่ะสวย
เราจะนั่งเก้าอี้เด็กยังไง ถึงป้าเราไม่ต้องหรอก เก้าอี้ผู้ใหญ่ดีกว่า
บรรยากาศในร้าน จับแก้วไว้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็มาแล้วเรามาดูนะคะน้องใบตองจะกินยังไงดีเนาะ โอ้ เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะ พูดอะไรไม่ออกเลย แม่กินไหม
หนูกินเลยหนูกินก่อนเลยแม่ยังไม่หิวแม่ยังไม่กิน
มันกินจังของโรงเรียนบ้าง
ก็ช็อกโกแลตก็จะอยู่
ตอนนี้อยากกินเชอร์รี่แล้วอ่ะ
จ้าเอานิ้วเอามือจับเลยค่ะ เอาช้อนวาง เอาช้อนจับเชอร์รี่นะคะแล้วก็กัด
มือสิคะมือ
เอามือจับใช้พูดผิดพูดผิดมองกล้องค่ะมองกล้อง แล้วก็ดึงมันเลยมาค่ะดึงก้านออกมา วางไว้เลยค่ะ วางไว้ เป็นไงคะเชอร์รี่เป็นไงบ้าง
รอบ
หวานใช่ไหม
แบบ มันแบบ ต้องอะไรเครื่องเชอร์รี่อ่ะ
ใช่ช็อกโกแลตมันเคลือบอยู่ข้างนอกไงคะ อร่อยไหม
ทำให้มันแบบดูน่ากิน
ใช่
มันก็แบบเชอร์รี่ของเรา
น้องใบตองชอบกินช็อกโกแลตมากนะคะนี่ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะกินเลยค่ะ นี่ก็เป็นช็อกโกแลตชิพด้วยนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี่เขาก็จะโรยช็อกโกแลตนะคะข้างในเป็นไอติมช็อกโกแลต
ใช่
ใช่
กินช็อกโกแลตดู
ตักคำโตๆเลยค่ะ
เป็นเพลงของใน TikTok นะน้องไม่ต้องชอบเดินผ่านนะ อร่อยอ่ะ
อร่อยกินเยอะๆค่ะ
เพลงก็มันอร่อยก็อร่อยนะคะ ว้าว
มีความฟิน หวาน
เย็น
เย็น
ไม่ได้นะกินน้ำเหมือน คนออกกันปากแล้ว
ฮะ
คนออกกันปากแล้ว
ไม่อะ <laughs> เย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่มันเย็นนะ ตอนนี้นะคะน้องใบตองก็ กินเสร็จแล้วนะคะอิ่มมากๆเลยนะคะ
นะคะก็กินหมดแล้วนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปคิดตังค์กันนะคะ โอเคค่ะคิดตังค่ะ
ไปคิดตังค์กันค่ะ
โอเคค่ะ
อิ่มแล้วหมดแก้วแล้วนะคะทุกคน อิ่มไหม อิ่มนะโอเคปะอร่อยปะ อร่อยไปเดี๋ยวเราไปล้างมือแล้วก็ไปจ่ายเงินกันนะคะ
และถ่ายตอนล้างมือด้วยนะ